สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Retpoc เองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรม ล็อกอินนะครับผมแล้วก็กิจกรรมตู้กดน้ำที่กลับมาอีกแล้วเนาะก็ผมเพิ่งตัดคลิปเสร็จไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัดคลิปกันต่อเลยนะครับเมื่อวานก็ต้องง่วงมากนะเมื่อคืนเนี่ยผมแบบง่วงมากเลย นะครับพูดพูดแบบง่วงมึนๆนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ผมเริ่มกิจกรรมล็อกอินก่อนแล้วกันเนาะกิจกรรมล็อกอินเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เอ่อเดือนหนึ่งปีสองหกถึงวันที่สามมีนานะครับผมปีสองหกนั่นเอง ส่วนวิธีเข้านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็ มาที่ตรงนี้เลย อีเวนต์นะครับแล้วก็ มาตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเขาแจกแฟร์ระดับอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้รับนะครับแบบเอออยากให้เห็นพร้อมกันเลย นะครับเอ้ยมัน reset การตั้งค่าผมด้วยเนี่ยนั่นไง โถเอ้ยนะครับผมอ่ะ ผมจะเอาเป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับ อ่าเดี๋ยวกดรับชุดก่อนนะครับวิธีรับชุดเนี่ยมันอยู่ในนี้เลยนะครับอยู่ในจดหมายตรงนี้เนาะ ก็รับมาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ล็อกอินเมื่อวานนะครับ ถ้าล็อกอินวันนี้นะครับก็จะได้เป็นหัวนะครับ inner เอ พี ห้าพันต่างๆนะครับก็ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าในกล่องมันมีอะไรนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงแต่คิดว่าน่าจะเป็นของดี นะครับอืมคิดว่าน่าจะเป็นของดี มาเดี๋ยวเรามาดูชุดแฟร์กันดีกว่านะครับกิจกรรมนี้นี่แจกชุดแฟร์นะครับ ล็อกอินแจกชุดแฟร์วันแรกก็ได้ชุดแฟร์เลยนะเพื่อนๆ หกสิบแต้มด้วยโอ้ สีชมพูชัวร์เลยอย่างนี้ อ่านี่ฮะ ขอเลือกชุดก่อนนะ นี่อันไหนเนี่ยอันนี้ เอ ซี เหรอ ผมไม่ชอบ เอ ซี เลยอะ เอาธรรมดาแล้วกันผมว่าธรรมดาก็ดูดีนะ อันนี้แล้วแต่คนนะผมชอบธรรมดานะครับ อ่านี่ครับมันก็จะให้ชุดแฟร์มาเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ นี่โอ้ย สวยสวย สวยเลยเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวไปหัวข้อสองเลยนะครับกิจกรรมสองก็เป็น กิจกรรมตู้กดน้ำนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ตู้กดน้ำเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงกิจกรรมกันก่อนเลยกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนหนึ่งนะครับปีสองหกถึงวันที่สิบเดือนสองนะครับผมแล้วก็ร้านแรกเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนหนึ่งปีสองหกถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนสองปีสองหก นะครับผม โอเควิธีเข้านี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง mission กันเลยนะครับ ก็เผื่อที่ผู้เล่นใหม่เขายังไม่รู้กันนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาตรงอีเวนต์นะครับแล้วก็ มาตรงนี้เลยนะครับนี่นะ Machine Event นะครับแล้วก็กดมาปุ๊บก็ขึ้นหน้านี้ เดี๋ยวมาดูภารกิจแรกเลยนะครับ ว่าเป็นภารกิจอะไรบ้างนะ ตัวนี้น่าจะเป็น raid นะครับผมลง raid สี่ตัวใช่ไหมน่าจะ raid สี่ครั้งนะครับผมก็จะมี raid ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบห้าเออนะครับ raid สี่ครั้งแล้วก็ตัวนี้เป็นการเซตแคมป์ไฟเองนะครับเซตแคมป์ไฟเอง เรื่องนี้ไม่ตายอันนี้อันนี้ไม่น่าตายนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับส่วนมากไม่ได้กดส่วนมากผมกดเลิกรับเลิกรับไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใช้ skill นะครับเป็นใช้ skill พวก skill ด้านล่างอะไรเงี้ยนะครับใช้ skill แล้วก็ ตัวนี้เป็นลง raid นะครับผมสี่สี่รอบก็จะได้สำเร็จหนึ่งภารกิจนะครับเนี่ยก็จะสำเร็จแบบนี้นะครับ raid สี่รอบก็เนี่ย ไม่ใช่แค่นี้ครับ raid สามทับสี่ก็คือผมต้องลง raid อีกรอบหนึ่งเพื่อสำเร็จภารกิจ นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น dungeon เอส พี เอส พี เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าลงไม่ได้อยู่แล้ว ต่อมา ไอ อาร์ ครับ ไอ อาร์ นี่ผู้เล่นใหม่ก็ถ้าคุณไม่ได้ทำระบบ Hero Leap อะไรนั่นน่ะ คุณจะลง ไอ อาร์ ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยวิธีลงตรงนี้เลยครับกด K เริ่มที่กด K ก่อนนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับนี่ Royal Army Base นะครับแล้วก็กดมานี่ Meeting อะไรเนี่ย Meeting สองเนี่ยกดไปเงี้ยนะครับแล้วก็รอ รอห้องแค่นั้นแหละแล้วก็โดดจอยเข้าไปเลยนะครับ ต่อมานินแฮมนินแฮมเนี่ยผมไม่ค่อยไปครับถ้าถ้าเป็นมุมมองผมผมจะไม่ค่อยลงนะครับ ก็ให้ลงนิมแฮมประมาณสามรอบนะครับก็จะสำเร็จภารกิจตัวนี้ลงเลดมูนสองรอบนะครับก็จะสำเร็จภารกิจ ตัวนี้รีดีม สองรอบก็จะสำเร็จภารกิจนะครับตัวนี้ลง เอส ที ดี นะครับผู้เล่นใหม่ข้ามก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ลงดันธรรมดานะครับเลเวลสามสิบขึ้นก็จะได้ เอ่อส่ง quest นะครับประมาณสิบรอบนะครับเนี่ยลงครบสิบรอบก็สำเร็จ quest นะครับ <coughs> ทีนี้เอ่อตัวไหนบ้างที่ผมแนะนำเนาะถ้าเอาแบบผมแบบผมแนะนำให้แลกเนาะเพื่อนๆผมก็จะแนะนำว่าให้แลกตัวนี้ด้วยนะครับ quest สอง quest สองเนี่ยแลกได้แค่หนึ่งครั้งนะครับไอ้สามตัวบนเนี่ยแลกได้แค่หนึ่งครั้งก่อนนะลืมบอกเลย สามตัวบนเนี่ยแลกได้แค่หนึ่งครั้งนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะแนะนำว่าแลกแลกทั้งหมดเลย นะครับถ้าผมแลกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ มาแลกตัวนี้ร้อยสิบเพราะว่าผมเป็นคนที่ลง raid ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบห้าทุกวัน นะครับแล้วก็ เอส พี ผมก็แลกเพราะว่า เอส พี ผมไปได้เนาะแล้วก็ ไอ อาร์ ผมก็แลกเพราะว่าผมไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับตรงสองตัวเนี้ยเพื่อนๆข้ามไปเลยนะครับ เอ่อให้มาแลกเป็น ตัวนี้ก็ได้ Red Moon นะครับหรือว่าจะไปแลกตัวนี้เลยง่ายๆเลยอันนี้คือลงดันโง่ๆเลยเลเวลสามสิบขึ้นนะครับอืมนะครับประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนวิธีรับก็กดตรงนี้เลยนะครับวิธีรับตั๋วนี่ ปุ๊บ นี่มันก็จะเด้งมางี้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูของแลกกันดีกว่านะครับ ของแลกกันยังไงบ้างใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาแบบแนะนำไปเลยเนาะ ผมจะไม่ได้มาบอกหน้าทุงหน้าที่เนาะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะซ้ำกันนะครับ ไอเทมน่าจะซ้ำกัน นะครับ ก็จะแนะนำแบบตั้งแต่ ไอ ดี ของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็เริ่มที่การแตก rune ก่อน การแตก rune ถามว่าน่าแลกไหมในมุมมองผมเนาะ ผมมองว่ามัน น่าแลกนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องตี scroll เพื่อขึ้น scroll rank สี่ rank สาม นะครับผม ตอนนี้ rank ห้าก็เริ่มแจกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี scroll rank สาม rank สี่ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ตีนะครับ ก็ยังไงก็ต้องแลกมาตีอะเนาะ อืม ต่อมาเป็น premium rune นะครับ premium armor rune อ่ะ อันนี้มีหมดเวลานะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆมีแผนที่จะขึ้น ขึ้นเกาะ ขึ้นเกาะร้อยยี่สิบแล้วจะอัพสีเกาะร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย แลกมันได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องทำก่อนหมดเวลานั่นก็คือ เอ่อ เดือนสามวันที่สิบเจ็ดนะครับ ปีสองหกนะครับ ก็คือสาม เอ้ย ก็คือสิบเจ็ดมีนา ปีสองหกนะครับ ถ้ามีแผนจะทำหรืออัพสีเขียวเกาะอะไรเงี้ยก็แลกมาได้ครับ มันจะได้เป็นการลดงบตังเราหน่อยเนาะ อืม นะครับ ก็แลกได้สาม ไอ ดี นะ แลกได้สามครั้งเลยนะครับ ต่อมาเป็นคิตตัน คิตตันเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ผมอยากให้ข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้หรอกคิตตันตัวนี้ มันคือคิตตันสำหรับคนที่จะไปทารอสตัวใหม่ นะครับ ถ้าอยากแลกซื้ออนาคตหรือว่าแต้มเหลือแลกได้ครับ มันไม่แย่นะครับ ซื้ออนาคตไว้ก็ดี อ่ะ ต่อมาเป็น ผาดรองร้อยยี่สิบ อ่า ตัวนี้แลกได้สามชิ้นนะครับ แลกได้สามชิ้น ถ้าในมุมมองผมเนาะ ผู้เล่นใหม่ผมอยากเชียร์ให้แลกคีนเนี่ยถามว่าทำไมแลกคีนล่ะครับ เราจะได้เอาไปแลกทำอาวุธร้อยยี่สิบง่ายๆครับ จะได้ลดงบนิดๆหน่อยๆเนาะ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่กลางเกมหรือว่าอยู่ที่ช่วงตั้งตัวได้แล้วอะไรเงี้ย ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่า ผ่านส่วนไหนก็แลกมานะครับ อย่างผมเนี่ย ผมจะอัพตัวหลักของผมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ อย่างผมจะอัพตัวหลักของผมเนี่ยเป็นเท้าสีเขียวเนี่ย ผมจะไปแลกเท้านะครับ เพราะว่าผมจะทำเท้าขึ้นสีเขียว อันนี้สีเขียวสีลุงสีอะไรสีว่าไป นะครับ อันนี้แค่สมมุติเฉยๆนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นผ่านหลัก อ้าวผ่านหลักเหมือนกันเลยครับ ผ่านหลักเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมเชียร์ให้แลก weapon มี choice เดียวเลยให้แลก weapon เพราะว่าเราจะขึ้นอาวุธร้อยยี่สิบ อาวุธร้อยยี่สิบเนี่ยมันให้ค่า stack เรามาที่ประมาณบาร์แปดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดให้บาร์มาประมาณแปด นะครับ แต่ว่า เอ ที เค อะไรก็จะลดแหละนะครับ แต่ได้บาร์มาแปดอ่ะก็จะได้ stack มาเพิ่ม นะครับ ส่วนคนกลางเกมหรือว่าคนที่ตั้งตัวได้แล้วก็แล้วแต่เขาจะแลกครับ ก็แล้วแต่เขาจะบิว อย่างผมสมมติว่าเป็นผม ผมจะทำเท้า ผมจะแลกเท้ามานะครับ อันนี้คือดีอยู่สำหรับผม ผมจะได้แบบเออครับสบายขึ้นเนาะ ต่อมา Infil ร้อยยี่สิบห้า Infil ร้อยยี่สิบห้า นี่ยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าแต้มเหลือเพื่อนๆค่อยมาแลกก็ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ rune rune เนี่ยเมื่อก่อนเดี๋ยวผมจะอวยมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมี Reforge แต่ตอนนี้เกมไม่มี Reforge แล้วนะครับ ก็คือคุณสามารถตีแบบลงโดดๆได้เลยก็คือ เอาง่ายๆครับ dev มันพังระบบตัวเองแล้ว <laughs> dev มันพังระบบตัวเองแล้วนะครับ Reforge หายไปนะครับ ในกรณีนี้ถามว่า rune จำเป็นไหมมันก็จำเป็นในการที่จะ craft craft มาเป็นเกาะเอ้ย craft มาเป็น rune rune up สีเกาะร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยมันก็ยังจำเป็นแต่ว่าแต่ว่าผู้เล่นใหม่มัน must have มันต้องมีอะไรมันต้องแลกก่อนไหมก็ไม่ได้เชิงครับ แต่ว่าถ้ามันเหลือก็แลกเลยนะครับ ผมให้คะแนนความสำคัญที่กลางๆนะ อันนี้ก็แลกได้ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ rune ตอนนี้ก็แลกได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่ามันได้ใช้ในอนาคตแน่นอนนะพวก rune ต่อมาน้ำยา scroll อันนี้เหลือเข้ามาแลกนะครับ จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเท่าไหร่นะครับยกเว้นเพื่อนๆจะไม่มีเงินจริงนะครับ ไม่มีเงินในการแบบหาน้ำยา scroll มาใส่อะไรเงี้ยนะครับ ก็แลกมาได้ครับ เพราะว่าในนี้มันจะเป็นแบบน้ำยา scroll เพิ่มให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้าคุณใช้หมดเนี่ยเออนะครับ ต่อมา Mytherian Shard สามอันนี้นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมอยากแนะนำให้แลกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาไปลงดัน essence เนาะเพราะว่าดัน essence มันให้ดันมันให้ stack เยอะมันเป็นเข็มทิศให้ stack เยอะมากนะครับไงผมก็อยากให้ลองแลกดูนะครับ แล้วก็มันเหมาะกับคนที่อยากไปดัน เอส ที ดี ครับ แล้วก็อยากได้ stack เพิ่มเติมเพราะว่าการหา stack เพิ่มหลังๆหายากมาก ใช้คำนี้เลยหายากมากนะครับ ต่อมา Abyssal Shard Abyssal Shard นี่กรณีเดียวกันเลยครับ เหมือน Mytherian Shard เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อ่ะต่อมาหงแดง อ่าหงแดงนี่ผมนี่ใช้งาน ผมแดง ผมแดงที่ผมใช้งานเพราะว่าผมยังจนนิ่งไม่เต็มนะครับ อันนี้ผมใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ถามว่าอันนี้ใช้งานไหมใช้ครับ เพราะว่าเราต้องเอามา tuning ค่าคีค่าบาร์เนาะ แต่ว่ามันจะได้ใช้ในอาวุธร้อยยี่สิบอ่ะ เออ เพื่อนๆก็แลกไว้ก็ได้ครับ ถ้ามันเหลือก็แลกไว้ซื้ออนาคตอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดน่าจะแพงแล้วมั้ง ผมขอเช็คตลาดแป๊บนึงนะ จะได้แบบจะได้แซะ จะได้แซะ ผมก็ไม่ได้ดูตลาดเลยช่วงนี้ เอ่อเจ็ดหมื่นเก้านะครับ ตอนนี้ราคาไหลหวบเลยนะครับ แปดเจ็ดนะครับ ขายแปดเจ็ดไอ้นี่มาไม่แต่ไหนไม่รู้ครับ เอ็ม โอ ซี นะครับผม แปดหมื่นสามมึงเล่นอะไรเนี่ย มึงเล่นอะไรกันเนี่ย อ่ะ ไอ้นี่หนักเลย แปดหมื่นโอ้ หนักอะเซิร์ฟ เอ็น เอ มันมันเป็นอย่างเงี้ย สภาพเซิร์ฟ เอ็น เอ เป็นอย่างเงี้ยเป็นเราเหนื่อยเราเหนื่อยใจกับพวกนี้จริง ตัดกันไปไหน ตัดกันฟังหมดแล้วพี่ มานะครับ มาต่อกันนะครับ ก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นจูนนิ่ง นะครับจูนนิ่งเนี่ย เอาผมเนาะว่าแลกอะไรนะครับ ก็อันนี้แลกตามที่เพื่อนขาด สมมติว่า เอ่อเพื่อนๆไม่มี New Era ที่เป็นอันเก่านะครับ ก็ไปแลกกล่องล่างได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบจูนนิ่งขึ้น ร้อยยี่สิบ อะไรแล้วแลกกล่องบนครับ ตัวนี้ให้คะแนนความสำคัญไหมก็ให้นะครับ มีความสำคัญเยอะ ตัวนี้เป็นใบ skip นะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจลงดันนะครับแลกมาได้นะแล้วแลกได้ ได้ได้แปดครั้งอ่ะ อืมนะครับ เป็นใบ skip ดัน ตัวนี้ redeem sale ผมข้ามนะ ผมข้ามเพราะผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ redeem นะครับยกเว้นคุณจะไปเก็บ full force อ่ะ อืม ต่อมา เอ พี นะครับ เอ พี เนี่ยผมเชียร์ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เพราะว่า ผู้เล่น ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นตอนเนี้ย มันไม่มี reforge ซึ่งการ reforge เอ พี มันก็เลยแบบไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มันจะมีความจำเป็นแค่การอัพ skill อะไรเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ได้แบบ must have ที่แบบเออ มันต้องมงต้องมีนะ มันต้องมีนะ อะไรเงี้ย มันไม่ได้ must have ขนาดนั้น นะครับ ยังไงก็ เอ พี ผมยังให้คะแนนน้อยแล้วกันนะครับ ต่อมาชุบตี้นะครับ ชุบตี้เนี่ยกรณีผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีชุบใช้นะครับ ถามว่าซื้อมาทำไม ซื้อกันโดนด่าครับ บางคนมันแบบมันซีเรียสเงี้ย นอนยาวก็โดนด่าบ้างอะไรเงี้ย นะครับ มันมีนะครับ หลังๆมันมีอะไรก็ไม่รู้นะ ปวดหัวซื้อเป็นนี่ <laughs> นะครับ ก็ซื้อมากันคนไว้ก็ได้นะครับ อันนี้แต่ว่าถามว่าผมให้ความสำคัญไหมผมก็ไม่ค่อยให้อ่ะ อืม แต่ผู้เล่นใหม่ถ้ามันขาดจริงอันนี้แลกได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าให้แลกของที่มันพัฒนาตัวก่อนเนาะ นะครับ จะได้แบบยืนนานๆอะไรเงี้ยเนาะ เออ ต่อมาเป็นหินเพิ่มลักนะครับ อันนี้เหลือเข้ามาแลกก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมอยากให้ข้าม คือยกเว้นคุณจะเหลือแต้มจริงๆแบบแลกทุกอย่างหมดแล้วอันนั้นอ่ะค่อยมาแลก นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับ เอ่อ ผมขอสรุปที่กิจกรรมแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมล็อกอินเนาะ กิจกรรมล็อกอินเนี่ยจะอยู่วันที่ เอ่อ สิบสาม นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนหนึ่งนะครับ ปี สองหก ถึงวันที่สาม มี สาม มีนาปี สองหก นะครับผม ส่วนกิจกรรมตู้กดน้ำเนี่ย จะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี สองหก ถึงวันที่ สิบ เดือนสอง ปี สองหก แล้วก็ร้านแรกของเขาเนี่ยจะอยู่วันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี สองหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง ปี สองหก นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลรอบนี้ เพราะว่าผมเคยทำกดน้ำไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอธิบายแบบรวดเร็วย่อๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไร ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าผมแบบ เอ้ย อยากได้การ การพูดละเอียดแบบทุกคลิป ถึงแม้จะเป็นกิจกรรมเก่ารีรันอะไรเงี้ยก็ตามนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับตัวแล้วก็ อ่า ทำให้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ วันนี้ก็ต้องจากลาทุกคนไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ